พาโตพ่อแม่พี่น้องเนาะเพียงลำพังกำลังแฮงสาวมุกดานี่จักยามใดพ่อแม่พี่น้องเนาะสมนามีลูกน้อยอิหยังแบบนี้หั้นนะพ่อแม่พี่น้องคือสิโดนเนาะเพราะว่าภาระอ่าทางนี้เฮาก็ถือว่าแบบหลายอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็ช่วงนี้ก็การงานเฮาก็มันก็บ่คือเก่าก็ดีใจเนาะที่ว่าเพิ่นก็สุดซอยเข้ามาก็โอ้ตื้นตันใจแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะคันว่าตั้งใจเก็บเงินสร้างนี่โอ้ สี่ห้าเดือนจักสิได้หรือบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ้าวเปิดภาพขึ้นมาก็อยู่เฮือนเด้อมื้อนี้พี่น้องเนาะโดยก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยังบ่ทันได้ออกไปเวียกไปงานทางใดมื้อนี้เนาะก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนทุกท่านเนาะที่ว่ารับชมคลิปสาวมุกดาในตอนนี้เนาะอ่ะขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพบพ้อกันมื้อนี้อยู่เฮือนเนาะพ่อแม่พี่น้องตื่นเต้นหรือว่าดีใจแฮงพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะอ่าเฮ็ดคลิปออกมาพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอ่าภาคส่วนเรือนซานเฮาก็คือมื้อนี้ก็ทางสาวมุกดาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งภาคส่วนทางเรือนหรือว่าทางสาวมุกดานี่เฮ็ดรั้วพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่าคือมีทางแม่ฮักแล้วก็พ่อฮักเนาะแล้วก็อ้ายเพิ่นได้สุดซอยเข้ามาป๊าดโธ่เว้าแล้วก็ยังสั่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าคือทางสาวมุกดานี่ก็มีความใฝ่ฝันอยากได้อันแต่โดนแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะตั้งแต่เฮ็ดเรือนแล้วเพราะว่าคือทางสาวมุกดานี่ก็อ่าบ่ค่อยอยู่เรือนเนาะก็อยากได้รั้วได้หยังเนาะปิดล้อมไว้อ่าแอ้มเรือนพ่อแม่พี่น้องอย่างน้อยก็อ่าเวลาอ่าคนบ่อยู่เรือนเนาะเพราะสาวมุกดาก็มักไปเวียกไปงานตลอดหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ย้านเวลาคนบ่อยู่เรือนอยู่ชานเพราะว่าอ่าบ่อนสถานที่ทางสาวมุกดาอยู่นั่นก็มันอยู่ป่าพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยแล้วก็กับบ่อนไว้รถไว้ลางก็บ่มีพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าปะไว้หลังเรือนก็เสี่ยงแต่ละมื้อหมาเห่าก็นอนบ่หลับเนาะเพราะคิดนำรถอ่าก็คือมื้อนี้ก็ทางแม่ฮักเนาะ ยู เอส เอ ยู เอส เอ เว้าก็บ่ถูกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยดีใจแฮงเนาะแล้วก็ทางพ่อเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยแล้วก็ทางอ้ายเพิ่นเนาะทางฝั่งไทยพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะได้สมทบสุดซอยเข้ามาภาคส่วนทางหัวแคเฮาก็ตอนนี้ทางสาวมุกดาก็อ่า ตั้งเสาถือว่าสำเร็จแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็กำลังสิเริ่ม
ต้องได้เป็นเทื่อนึงไงนะ ดำหน้าดำหน้าตอนตอนที่สองได้นี่นะ
เข่งตะข่ายแต่ว่าทางหน้านี่ก็ทางสาวมุกดาสิเฮ็ดกำแพงเอา เนาะก็ขอบบุญขอบคุณไปยังแม่ฮักหลายๆเด้อเนาะเพิ่นก็สุดซอยภาคส่วนอ่าสาวละหัวเฮาทางต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องเนาะและก็ขอบุญขอบคุณไปยังทางพ่ออันเนาะเพิ่นก็ได้ซอยตะข่ายแล้วก็อ่าแห่ทรายเนาะอุปกรณ์ล้อมรั้วแล้วก็ภาคส่วนทางอ้ายฮักเฮาพี่น้องเอ้ย
อยู่
อยู่ทางฝั่งไทยคือกันเนาะเพิ่นก็ได้สุดซอยมาภาคส่วนทางกำแพงหน้าบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะก็ถือว่าความฝันเป็นจริงพ่อแม่พี่น้องเนาะ จั่งใดก็มุกดาก็ต้องขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งสามท่านเด้อขอให้เพิ่นจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรของลูกของหลานตลอดไปเนาะมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ทานมาส่ำใดก็ขอให้ได้กลับคืนห้าร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ เว้าก็ยังตื่นๆอ่าสั่นๆอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะแบบตื่นเต้นแรงเพราะว่าทางสาวมุกดาก็ว่าสิออกมาทำคลิปมื้อใดก็อ่าบ่ทันได้มาเทื่อเนาะเพราะว่า ไปนู่นมานี่แหน่พ่อแม่พี่น้องก็พอดีว่ามื้อนี้ก็สิออกไปซื้อของมาไปก่อนอื่นเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องไปรับชมรับฟังอ่าไปเบิ่งกันก่อนว่าภาคส่วนหัวสวนเรานี่ก็ไปฮอดไสแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไป ดีใจหลายจนเว้าบ่ถูกเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เพราะว่าแต่ละเทื่อไปถ่ายคลิปเนาะไปถ่ายคลิปแล้วก็อัน เห็นเรือนน้องเมย์หั้นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็โอ้ยอยากได้เด้ก็คิดแบบ อ่าเราอยู่ตามนี่ก็เอาอ้อมตะข่ายนี่ก็ถือว่าป๊า โตหรูหราเลยเนาะสำหรับอันทางสาวมุกนี่ก็ ก็พอมามื้อนี้ก็ความฝันก็เป็นจริงอีหลีพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ อันเห็นแล้วก็เพิ่นก็สุดซอยเข้ามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางเรือนน่ะ ไปก่อนอื่นเดี๋ยวไปเบิ่งทางช่างเพิ่นก่อนเพราะตอนนี้เพิ่นก็กำลังเชื่อมอ่าเชื่อมเหล็กแล้วก็ทางสาวมุกดาสิให้ทางอันช่างหรือว่าทางปู่เนาะเพราะว่า อยู่ใกล้ๆกันพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็เรือนเพิ่นเนาะข้างๆสาวมุกดาเลยให้เพิ่นซอยเพิ่นก็ซอยต่างซอยลูกซอยหลานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปก่อนอื่นเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนผู้ทาง บ่าวทาเพิ่นทางอันนั้นเนาะไป ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพ่อแม่อ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝนก็สิตกแล้วนี่ โอ้ ว้ากำลังเสื้อผู้สบายดีเด้อทางนี้เด้อ
อ๋อสบายดี
เด้อทางบ่าวทาเด้อสบายดีโหทาง
โอ้ยสบายด
หลานเฮาทางน้องเฮาสบายดีทางน้องโตเพิ่นโอ้
ี
เจ็บตาเด้
ตา
บ่ได้ดอกบ่าวทาเอ้ย ฟ้าคันข่อยเบิ่ง
ตะข่ายคอยอะคอยไล่เบิ่งบ่พอซ้ำสมุกเลย
ฮะ บ่พอบ่
แม่น
มันได้จักเม็ดล่ะ
บ่พอบ่พอทางนั้น ทางนั้นพุทธทางนั้น ยังสิยังบ่พออยู่ประมาณอยู
ฮอดบ่สิบเม็ด
่ เมตรเนาะเบิ่งก่อน
อืม
เออสิประมาณนั้นแหละสมุกเอ้ย
โดย
ประมาณสิบ
อ้อมอัน ตาข่ายนี่ก็
อืม
ทางตีนมันนี่ที่เพิ่นเฮ็ดหยองแบบนี้คืออันนั้นพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่า หน้าเรือนของสาวมุกดามันจะสูงเนาะและลงมาทางมันสิต่ำเนาะทางสาวมุกดาก็เลยคิดว่า
เจ้าบอก ใหญ่มา
อ่า เอาตาข่ายเพียง กันเลยกับทางอ่าโซนเทิงเนาะเพราะว่าตกมาหน้าแล้งก็ สิได้เอาดินเข้ามาถมให้มันเพียงกันแล้วก็เฮ็ดค่อยลงมาพ่อแม่พี่น้องก็เลยเฮ็ด เฮ็ดสูงแหน่หน่อยหนึ่ง
จักที่สุดแล้วก็พอมาส่วนมันล่าง
อืม แล้วก็ อัน
นี่น่ะโต๊ะน่ะบอกนะ
ใส่อันน้ำหมักจับเนาะเพราะว่ามันอันนี้กันตะข่ายกันตะข่ายอัน ล้มลงพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โต๊ะไปเอาอยู่ครับได้บ่น่ะโต๊ะน้อยๆน่ะ
เอายังเฮ้ย
โต๊ะ
แต่ว่าข้างหน้านี่ สาวมุกดาสิเฮ็ดกำแพงเนาะอันนี้ ก็จากนี้ไปพุ้น อันนี้ก็ งบทางอ้ายฮักเพิ่นสุดซอยเข้ามาเพอมื้อเช้านี้ให้ช่างเขามาเบิ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าสิเริ่มงานมื้ออื่นเพราะมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดบ่ได้ย้านฝนเนาะ เสานี่ ตัวนี้สิเป็นข้างหน้า พออยู่บ่พ่อถานี่
หือพออยู่
เสาเดือหกต้น เพราะว่า
พออยู่
หน้ากว้างเท่าใดก็หน้ากว้างนะดินนะ
หือ
หน้ากว้างเท่าใดดินนะ
ทางหน้าน่ะ ตัวนั้นสิตกอยู่ประมาณยี่สิบสองเมตร
อืม
ยี่สิบสอง
หน้ากว้างเท่าใด
แม่น
แม่นสาวมื้อนั้นเจ้าคือว่าสิบแปด
บ่ข้อยไล่บ่ตัวที่อัน ไล่ตัวออกทางเราซื้อออกเลยนี่
เออ
ก็สิเป็นอันนั้นเลยตัวนี้ยี่สิบสอง
เสาสอง อืมเพราะทางนั้นจะเฮ็ดกำแพงแต่ว่าเสา เสาตัวนี้สิแพงกว่าตัวนั้นเนาะตัวนี้เสาละหัวนี่สาวมุกดาซื้อมาเสาละแสนสิบต้นละแสนสิบเนาะแต่ว่าเสาใหญ่น่ะสิบสองนี่คือ อ่า สองแสน สองแสนห้า มีตาข่ายทางตู้พ่อเพิ่นซอยมา ก็ถือว่าป๊าดโตพ่อแม่พี่น้องเนาะเพียงลำพังกำลังแรงสาวมุกดานี่ จักยามใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสมนำมีลูกน้อยอิหยังแบบนี้หั้นนะพ่อแม่พี่น้องคือสิโดนเนาะเพราะว่าภาระอ่าทางนี้เราก็ถือว่าแบบ หลายอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ก็การงานเราก็มันก็บ่คือเก่า ก็ดีใจเนาะที่ว่าเพิ่นก็สุดซอยเข้ามาก็โอ้ตื้นตันใจแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ คันว่าตั้งใจเก็บเงินสร้างนี่โอ้ สี่ห้าเดือนจักสิได้หรือบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปก่อนอื่นเดี๋ยวพาเลาะเบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้องว่าเพิ่นสิอ้อมแต่ไสฮอดไสเนาะ เอ้า ทางน้อง <laughs> อันนี้ ดิด อ้อมมาเพียงแต่ส่ำนี้เนาะเพราะว่าทางสาวมุกดาก็ อ้อมเอาแต่ค่าข้างเรือนก่อนเพราะแต่ละมื้อหั้น กั้นใจบ่มับเพราะว่าเอารถจอดไว้ในนี้เนาะแล้วก็ บัดนี้หัวแขก็บ่มีผู้ทางนั้นก็มีแต่ป่าหลงพงพนาเนาะก็มีแต่สองสามเถียงเนาะอยู่ในนี้เลยก็เถียงตู้แม่ นี่ก็ สิออกมาฮอดแต่นี้ เพิ่งจะถมเสาแล้วเมื่อวานนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะใครในตะฝนบ่ตกเมื่อวานนี้ ออกมาคานี้ แล้วก็สิเฮ็ดทางเข้าทางออกอยู่วังนี้เนาะเพราะว่า ดินสาวมุกดาหั้นพู้นพ่อแม่พี่น้องเนาะลงสุดฮอด ไร่นาเลย ก็เลยอ้อมเอาแต่บริเวณเรือนซื่อๆเนาะบ่อนที่อั่น คนอยู่ ทางพู้นก็อย่ามันทางพู้นเนาะ <sighs> ดีใจดีใจพ่อแม่พี่น้องดีใจหลายเนาะ อันนี้ก็ได้เงินได้คำแล้วก็สิเอาดินมาถมใหม่เพราะมันเปื้อนแล้วก็สิเฮ็ดตะคองคลองน้ำให้มันลงไปพู้นเนาะ เพราะว่าอันนี้น้ำของน้ำสาวมุกดาไว้ เฮ็ดบ่อนน้ำไหลลงเพิ่นเจาะให้อยู่วังนี้เนาะมันก็เลยอันนั้นแน่อยู่ในนี้ แล้วหัวใส่ไปทั้งหมดก็ ห้าสิบต้น พ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่าห้าสิบต้นก็ จักพอหรือบ่พอเนาะคันว่าบ่พอก็บ่เกินประมาณต้นสองต้นพอเหลือแต่ข้างหน้าต้นน้อยนี่สี่สิบต้น นี่เพิ่นก็สิให้ทาง ปู่เพิ่นอ้อมมื้อนี้เลยอันนี้ ก็ฝังแล้วเมื่อวานนี้ นี่ก็เป็น ดินที่ว่า อ่าทางสาวมุกดา ตอนไปไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องไปฟาร์มหมู แต่พู้นแหละ อ่าสามปีสามปีตอนนั้นที่ไปเฮ็ดอยู่ฟาร์มหมูเนาะ ก็ได้อันนี้ได้ดินตอนหนึ่ง แล้วก็ มาพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนั้นก็มี เวียกจำเป็นเพราะว่าบ่มีไผอยู่นำตู้แม่ ก็เป็นดินของญาติของตู้แม่เองเป็นน้อง น้องชายเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เลยสาวมุกดาเก็บกำเงินคำได้ก็เลยขอซื้อนำเพิ่นแต่ว่าดินนี้มันสิแดมแต่ว่าข้างหน้านี่ มุกดาจะซื้อออกมาเพิ่มคือสองเมตรห้าเนาะ ว่าเมื่อก่อนหั้นหลักมันสิอยู่ในนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่แถวนี้เนาะนี่ แต่บัดนี้มันสาวมุกดาสิเอาทางรถ รถเถาะรถไถน้อยเที่ยวข้างนี้ ก็เลยขอซื้อนำเพิ่นเอาอีก สองเมตรห้าไปหาอันวางหลักปูนตัวนั้น เนาะเซิงเถียงเพิ่นน่ะ เฮาก็ อันนี้เฮาก็ตายเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องจักเป็นหยังอันนี้เนาะ บางช่วงแดดๆน่ะสาวมุกดาบ่ค่อยได้รดเนาะไปตลอดเลย แห้งเหี่ยวเหียนเบิดแล้วพู้น ต้นอันนี้ก็แบ้กินพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่ อันนี้ก็เหลือง อันนั้นเบิดเลยอันนี้ ฝนหากระตกใส่มื้อเช้านี้ ใบนี้ก็ เหลืองหมดแล้ว ต้นนี้งามต้นนี้เนาะ ตัดภาพมาทางนี้ก็ แบกกินพ่อแม่พี่น้องเนาะกินไปเบิดเลยบ่เหลือหยังเลย เพราะว่า เรือนสาวมุกดาตั้งแต่เฮ็ดมาแล้วนี่คือแบบอันนั้นพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่ามัน มันเป็นเรือนต่ำแล้วก็เป็นเรือนดินพู้นแหละ สมุนเนาะ สัตว์สาวาสิ่งขึ้นมา กินแมงมงแมงไม้ก็ขี้ใส่ เป็นหมาเป็นหยังก็นอนเปื้อนเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวมุกดาบ่มักเนาะ ก็ดีใจพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่าทางพ่อแม่อ้ายเพิ่นช่วยๆเข้ามา คือว่าแหละคันหาเงินก็จักยามใดพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่กี้มันจะมีสวนเนาะเคยถ่ายให้อัน เอฟ ซี เบิ่งอยู่อันนี้ต้นมะม่วงเฮา งัวกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโห ใบเหียนไปเลย อ่าทางบ่าวถาหากะม้างอันนั้นออกเนาะ ผักหญ้าหน้าหุ่น ต้นมะพริก หัวจิงขอจิงคายเนาะก็มีบ่หลายบัดนี้ คือสิสำบายแล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่า คือทาง เพิ่นก็เฮ็ดรั้วให้ ก็มีแต่ว่าตีนมันบ่อนตีนสูงแล้วก็ สิอันนั้นเอาเนาะ อันน่ะ เอาดินมาถม แล้วก็แต่ว่าในหั้นน่ะดินยังบ่ทันมาก็สิหาเอาไม้อัดไว้ก่อน
มาต่อมันมา
เพราะว่าทางมันต่ำเนาะเพราะว่าหน้าเรือนนี่มันจะสูง
มันแน่นเนอะ
ใช้อันนั้นเอาเหล็กเชื่อมเอา
นี่บ่ได้ขาดนะ พอเฮ็ดไปโอ้
ดินจะสูงแบบนี้เนาะ บัดหน้าทางบัดต่ำบัด ทางพุ่นบัดสูงพ่อแม่พี่น้องเนาะ ดินมันบ่คือกัน อันนี้ก็เป็นนาเสมยพ่อแม่พี่น้องเนาะทุกคนก็น่าจะรู้เนาะเสมยเราก็เฮ็ดช่อง YouTube คือกัน ดินเรากว้างเลยพู้นสุดสุดสายตาเลย
ร้านตั้งในเด้อกับพวก
ว่าต้องเชื่อมเอาเนาะมันจั่งแน่น
สอนบ่โตก็น้อยมา สอนเถื่อนะ อืม
เอาใส่เหล็กเชื่อมมามันจั่งแน่นเนาะ เชื่อมใส่
บ่ดึงตัวนี้มันชุดบ่นะ
อืม
บ่ดึงลงไปนะ อืม
หาก้อนไหนก็นะ
ระวังเด้อ้
เออโอ ยไปทั้งคืนตะลวงอยู่เลย เชื่อมเองบ่ได้เลยขาดเลย
ลวดมันน้อยเนาะ
อืม มันต้องคอยผีพิทันเราเลย
ตู้เชื่อม เพิ่นก็ไปยืมของพี่น้องเพิ่นมา
นี่ไฟว่าไป
บ่คิดว่านะเป็นไผ
นี่ไฟไปแล้ว
คิดว่าคิดว่าคิดว่า
อือฮึ ระวังเด้อ
อาจารย์ที่ คือเพิ่นก็น้อยผู้ดีคักสมุกเลย
อืมเท่าใดเด้เนาะ
จักประมาณ
เอาไว้ใช้ในครัวเรือนคักเด้อ
เท่าไหร่เพิ่นฝากมาแต่ไทยบ่
อืม
เขาว่า
นะของสองพัน
ของเพิ่น เพิ่นว่าประมาณอยู่สองพัน
อืม อืม
เพราะว่าเชื่อมพอดีภายในอยู่ในครอบครัวเนาะ
เดิมจะมาใช่
คักอยู่เนาะ
แม่น เป็นงาม
พอดีเชื่อม เป็นจั่งใดบ่ถ้าถามความรู้สึกก่อน
อือ
จั่งใดบัดนี้
ดีใจสมุกเอ้ย
ดีใจแรงบ่
โดยเพราะว่า สิได้เวลาปลูกผักปลูกหญ้ากินก็สำบาย
โดยแล้วก็
หรือว่า
เวลาเราเราก็บ่ค่อยอยู่เรือนเนาะอ่า
แม่นๆ เราหรือว่าเรามีรั้วแค่มีประตูประต่างก็ไปมาทางไหนก็ไคแหน่หรือว่า
บ่ค่อยห่วงปานใดเนาะ
ความปลอดภัยสมมุติหนึ่งมา ทุกมื้อนี้โจรบ้านเรายังหลาย
แม่น
บางทีเอารถเอารางไว้ เพราะว่าเราบ่มีรั้วมีแคก็
มื้อ มื้อ
นอนกลางคืนก็ย้านสมุกเลย
มื้อนั้นเขาเจ้าลักรถไปตั้งห้าคันเลยเนาะ
แม่น
ป๊าดโตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าอยู่แถวเรานี่คนมักลักรถ
แม่น
บางทีก็สมุกเอ้ย หมาเห่าแถวนี้ ป๊า ต้องลุกมาเบิ่งรถ <laughs> มาจอบเบิ่งรถ
เพราะบ่มีบ่อนไว้รถเนาะเออก็เสี่ยง
แม่น เพราะว่าทางรถจักรก็เป็นทางอ้ายรักเพิ่นซื้อให้เนาะ
โดย
โอ้
อ้ายก็เพิ่นก็
แม่น
อันซื้อให้หั้นเนาะคันคือว่าเหี่ยไปนี่ป๊าดตายทั้งเป็น <laughs> เด้อส่ำว่าตายเลยเนาะ
แม่น จักสิว่าแนวใด <laughs> ถ้าหมาเห่ามาหยังเพราะว่าทางนี้มันก็ใกล้ป่า
ป่าแล้วพู้
มันใกล้ป่าแหละ
ป่าไปเลย
บางทีกลางค่ำกลางคืนเนาะสมมุติเนาะ
พ่อพี่น้องพู้ ป่าพู้นเลยผู้บางคนก็บ่หลายเลยเพิ่นสาวมุกว่าทำบ้านอย่างสวยเลยให้อันอิหยังหมูหมาเป็ดไก่แถวนั้นมาเบิ่ง <laughs> แล้วก็แบบอยู่คือปกอยู่ป่าอยู่ดงแท้ว่าซั้นเนาะ
อยู่ทางนี้น่ะมี มีน่ะ หนึ่งทางของแม่เนาะ สมมุติเนาะ เถียงนา
อืมสี่หลังคาก็ใครแน่แต่ว่ามันใกล้กันเนาะเออ
สอง สามสี่ ห้าหก
ก็พี่น้องเดียวกันเบิดเลย
ประมาณหก หกหลังคา
โดยแต่ว่าของเรานี่ยังอยู่ใกล้อยู่แบบสิมีเรือนสองหลังเนาะอยู่พู้นไปอีกยับไปพู้นอีกพ่อแม่พี่น้อง
แม่น ข้อยว่ากับบ่าวทาก็มักอยู่แบบนี้
มักแบบนี้บ่
หนึ่งมาก็ มันอยู่กับไร่กับนา
มีน้องปูน้องปลาเด้
มันสำบายแหน่ ถ้าคือ เรือนกับนามันก็บ่ไกลกันสมมุติเว้ย
อืม
มันพอดีกระเทินนะ อันนี้แค่นี้ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็มันง่าย
อยู่นี่เลย
เพราะว่ามันอยู่กับบ่อน
อืม สบายเนาะอ่าเพิ่นมักไปแบบนี้พ่อแม่พี่น้องก็
แม่นๆ นับมื้อสิแถวนี้ก็สิเป็นบ้านเป็นเมืองเบิดนั่นแหละ
เพิ่นบ่มักแบบวุ่นวาย บ่ท่าสไตล์บ่
แม่น เพราะว่าทางต่อไปนี่ก็ดินดอนตอนหญ้าเราก็ทางในมันก็เบิดแล้ว
พูด โดย
เรือนก็จีมๆกัน
โดย
อยู่ยากสมมุติเว้ย
โดย
อยู่แบบนี้ก็ง่ายแบบหนึ่ง
สะดวกสบายเนาะอัน
แม่นหาเห็ดหาหอนง่าย
แม่น
หาอยู่หากิน <laughs> โดย
โด ย อ่ะ ก่อนอื่นเนาะ อ่า
โดย
ให้ทางบ่าวถาขอบุญขอบคุณไปยังแม่ฮักแล้วก็ทางพ่อฮักอ้ายฮักเนาะ
โดย
หลายคน <laughs> สามคนเนาะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสมทบช่วยกัน
โดยทางบ่าวถาก็ ขอบุญขอบคุณทางพ่อรักและแม่รักเด้อ และก็อ้ายรักเนาะ
โดย
ทั้งสามท่านที่ช่วยเหลือครอบครัวทางบ่าวถาและก็สาวมุกเนาะ
โดย
อ่ะ ทางบ่าวถาก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็ขอยูขอย่อมือสิบนิ้ว ที่ว่าได้แต่พได้แต่พโอ้ยบ่าวถาก็จักสิเว้าแนวเนาะ ได้แต่พ
ตื่นเต้นแรงเนาะ
ได้แต่ภาวนาให้ทางเพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเด้อ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลาน หรือว่าเฮ็ดธุรกิจการงานอะไรก็ขอให้ราบรื่น
โดย
อ่ะ เจริญไปมื้อหน้า อ่ะ สาธุ
ก็มีแต่ความสุขความเจริญแหละเนาะ
โดย
ให้มาส่ำใดก็ให้ไหลกลับคืนไปหาร้อยเท่าพันเท่าเนาะ
โดย โดย
กินบ่บกจกบ่ลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย
แม่น
ดีใจหลายจน
โดย จักสิว่าแนวใดแม่น
เว้าหยังบ่ เมื่อ เมื่อได้รับข่าวอันที่ว่าเพิ่นชดช่วยเข้ามาเนาะอ่า
โดย ถ้าคือเรานี่โอ้ยสาวมุกเอ้ย
ก็นอนจนสิบ่หลับก็บ่ท่า
คือว่าถ้าคือกำลังเรานี่
เพราะว่า
ข้อยว่าคือสิ
จักยาก
บ่ได้ง่าย ส่วนหลายก็คือ
เฉพาะบาไป
พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดแหละ
เราซื้ออันหลักเสานี่ก็เบิดเป็นหมื่นแล้วเนาะบัดนี้แต่พวกตะขอกตะข่ายอีกก็แพง
แม่น เบิ่งคืออันว่ารั้วแค่นำบ้านเราก็ส่วนหลายก็มีแต่ หรือว่าตัดไม้ตัดตอกไม้ ไม้ธรรมดาเฮ็ด
โดย
อันนี้เราก็อยากให้มันคักแน่นะสาวมุก
อันนี้ความใฝ่ฝัน
ถึงเราสิ แม่น
สาวมุกดามาโดนแล้วเนาะ แบบไปเห็นแบบเพิ่นแบบบ้านสายบุญที่ว่าแบบผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยๆเข้ามาเนาะ เรื่องรั้วโรงแก้เราก็ได้แต่คิดหั้นนะพ่อแม่พี่น้องโอ้
แม่นเราก็ดีใจ โดย
มื้อใดเดะเราสิได้แบบนี้เนาะ แบบดี แบบเราก็อยากปลูกผักปลูกมีเนาะ
แม่น
เอานั่นอันนี้ไว้ก็สำบายเนาะ
แม่น ถึงเราสิบ่เฮ็ดกำแพง ใส่ตาหน่างก็ภูมิใจที่สุดแล้วสาวมุกโอ้ย
ป๊า โอ้ย บ่าวถาเอ้ยเจ้าอย่าเว้า ข้อย
แม่น
ดีใจที่สุดเลย อันนี้เนาะ
แม่น
แบบว่าเว้าหยังบ่ออกเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่น
ได้ส่ำนี้ก็ถือว่า บุญ บุญหลายแล้ว <laughs> บุญหัวแล้วเนาะ
<laughs> โอ้ยโดย
เรือนกำลังแรงนี่โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
หรือว่า สาวมุกบัดใดสิปลูกผักปลูกหญ้าบัดนี้
ยากยาก ข้อยย้านขี้คร้านโพดพระเจ้า เออบ่แม่นเด้เนาะ
<laughs>
ย้านแต่ขี้คร้านปลูกพู้นแหล้วบัดนี้เนาะ
โดย แม่น
แต่ข้อยสิย้ายใส่เบิดเนาะ สิเอาต้นไม้มาลงอีกพ่อแม่พี่อ่า
แม่น ปลูกใส่เต็มเบิดเลยแถวนี้
พ่อแม่พี่น้อง ทางหน้าบ้านเนาะ
บัดนี้
แล้วก็สิ สิลงต้นแบบเป็นร่มไม้หลายกว่าทางนี้เนาะ
อืม
คันปลูกผักนี่สิเอาเป็นหลังบ้าน ตัวทางโซนนั้น
มีรั้วมีแคก็สำบายแหน่แล้วบัดนี้ โอ้ยโล่งใจบ่ท่าก็
แม่นแล้วก็ มีแต่ทางนี้ก็พอทาก็หาเอาไม้เอาหยังมาอัดไว้เนาะ
โดย
โดย
อันนี้เพราะว่าดินมัน หน้าดินมันบ่เพียงกัน
โดย
เราต้อง อ่าใช้หรือว่าถ้ายามแล้งพอได้ถ้าเพิ่นเอาขี้ดินมาถมเราจั่งสิได้เอาขี้ดินถม
โดย
บัดนี้สิได้เอาไม้เอาหยังที่ว่าเป็นสังกะสีอัดไว้
ไปอ่านได้ว่า <laughs> บ่ให้
แม่นปล่อง
โดย
มีแต่บ่อนนี้แหละสมมุติเอ้ย
อืม
กับทางนั้น
อืมเหลื่อมตาเด้บ่ทาย
ถ้ามันเพียงกันไปแล้ว
โดยไปซะบัดนี้พ่อแม่พี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งคร่าวๆเนาะภาคส่วนทางเรือนทางซานสาวมุกดาก็อ่าให้
โดยอะ โดย
เอฟ ซี รับรู้เนาะก็มีหลายผู้หลายคนหั้นน่ะ
แม่น บ่ท่ากันนี่ลุยแต่เช้าพู้นเดะนี่
โดย
มาเบิ่งนำสร้างนำหยังเพิ่นโอ้ยดีใจสมุกเอ้ย
โดยนั่นก็บ่ได้แม่นผู้อื่นผู้ไกลอัน
แม่นเป็น
ละบ่าวของบ่าวทาเนาะอ่าเพิ่นก็ต่างหาต่างซอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ก็ยืมตู้เชื่อมเพิ่นมาอีกหั้นก็ได้เนาะ
สร้างเพิ่นก็บ่มีตู้เชื่อมเด้สมุกเอ้ย
<laughs> แล้วก็ได้ โดย
อันนี้ก็เพิ่นก็ยืมของเพิ่นยืมของพ่อเฒ่าเพิ่น
อันตามที่เคยรู้จักกับเพิ่นนี่เมื่อก่อนน่ะอันทางสาวมุกดากับบ่าวทานี่ก็ไปอยู่นำเพิ่นเนาะอยู่ฟาร์มหมูพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นๆ เพิ่นเป็นเป็นช่างเนาะ
เพิ่นนี่เป็นช่างเกี่ยวกับงานเชื่อมอันต่อดอกต่อน้ำนี่ได้เบิด
อยู่อยู่ฟาร์มหมู แม่น
แต่ว่าเสียอย่างหนึ่ง
บ่มีอุปกรณ์ <laughs> โดย
บ่มีอุปกรณ์เนาะแบบฝีมือนี่บ้านเรานี่ถือว่าอยู่รอดเลยเนาะ
แม่นๆ
แต่ว่าเพิ่นนี่อ่าสิว่าจั่งใดเครื่องมือเพิ่นบ่พอ
แม่น
เครื่องมือบ่มีหั้นนะพ่อแม่พี่น้องก็สิรับงานรับหยังก็บ่ได้เนาะ
อืมแต่ก่อนเพิ่นก็ไปอยู่ทำงานอยู่ไทยกับบ่าวถาแต่ก่อนเนาะ
โดยก็
ตอนเราก็ไปอยู่นำเพิ่นนั่นแหละ
โดยอันนี้คันว่าเพิ่น
เพิ่นก็เป็นช่างอยู่ในฟาร์มฟาร์มหมู
อันนี้ก็ แม่นหาเพิ่นมาเฮ็ดให้ทำอิฐว่าสิให้เพิ่นอันนั้นอยู่บัดนี้เพิ่นก็เลยไปขอยืมตู้เชื่อม <laughs> มาอั่นเชื่อมให้ลูกให้หลานหั้นนะพ่อแม่พี่น้องว่าเราเชื่อมใส่กับติดกับเหล็กมันก็สิหนาแน่นขึ้นไปเติมเนาะ
โดย อืม โดย แม่นๆ
อ่าใครกว่าเราเอาอันเหล็กนั้นแบบ
เอาลวดมัดเอา
แม่น
มันก็ไคขึ้นกว่าเก่า
โดย
โดย
ไปถ้าก่อนอื่นอ่า
อะสโดย
ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวไปซื้อเครื่องซื้อของก่อนบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง้
โดย สบายดีเด อเนาะโดย
โดยสบายดีทางบ่าวทาเนาะสิได้ไปซื้อเครื่องอันมาให้ทางช่างเพราะเพิ่นสิมาเฮ็ดมื้ออื่นพ่อแม่พี่น้องไปก่อนอื่นสำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวมุกดาก็ขอขอบคุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆเด้อเนาะโดยเอาโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี